Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน ควรปรับฐานเงินเดือนสูงสุดขึ้นเป็น หกหมื่น บาทให้เหมือนกับเวียดนามอ่ะเดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะเวลาเราแชร์ความคิดความเห็น อ่านะครับมีการแชร์มาว่าอ่าแชร์มาจากคลิปวิดีโอลุ้นประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าได้รับบำนาญเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนนี้ก็แชร์มาว่าปรับเป็นค่าเฉลี่ยของเงินเดือนตลอดช่วงที่อยู่ในประกันสังคมเลยดีกว่าและควรปรับฐานเงินเดือนสูงสุดนะครับขึ้นเป็น หกหมื่น บาทให้เหมือนเวียดนามเลยครับศึกษาเพื่อนบ้านบ้างนะครับครับสำหรับประกันสังคมไทยอ่ามีการแชร์กันเข้าครับก็เรื่องปรับฐานเนี่ยมันต้องทยอยปรับอะนะครับปรับแบบเยอะมากไม่ได้หรอกนะครับเพราะปรับเยอะมากเนี่ย เอ่อมันต้องหักนะครับบำนาญเอ่อหักเงินประกันสังคมเพิ่มขึ้นด้วยนะเพราะเราหักเงินตอนเนี้ย เราหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ผู้สมทบคือของมนุษย์เงินเดือนอย่างเราเราท่านๆแล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของนายจ้างนะครับรวมกันก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น สามเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่กองทุนประกันสังคมนะครับอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็นำไปจัดการในเรื่องของประเด็นการรักษาพยาบาลนะครับในส่วนของ ค่าคลอดบุตรเงินช่วยเหลือเงินชดเชยนะครับว่างงานต่างๆเงินชดเชยกรณีคลอดบุตรอะไรเงี้ยพวกเนี้ยนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ในในนั้นนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่กองทุนนั่นเองนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละฝั่งนะฝั่งนายจ้างฝั่งเรานะครับเพราะนั้นปรับเยอะเนี่ยมันก็ต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คงยังไม่ได้เห็นเร็วๆนี้เลยนะคงอีกนานเลยอ่ะก็จะไปฐานนู้นนะเพราะว่า หนึ่งเลยเอ่อประเทศเราเป็นประเทศที่เงินเดือนโดยรวมภาพรวมเนี่ยนะครับชนชั้นกลางยังคงเงินเดือนน้อยอยู่นะครับก็พูดแบบตรงๆส่วนใหญ่ยังเงินเดือนน้อยอยู่นะครับเพราะนั้นจะไปปรับหวังเอาแบบคนเงินเดือนสูงๆแบบเนี้ยนะครับมันมันก็ต้องถามความคิดเห็นด้วยเพราะมันก็ปรับค่อนข้างเยอะ นะครับเหมือนกันนะ ส่วนเวียดนามนะครับผมลองไป search ดูแล้วอาจจะมีผิดมีถูกนะครับไม่เป็นไรเวียดนามเนี่ยมีการคำนวณรู้สึกว่าฐานเงินเดือนนะครับการคำนวณฐานเงินเดือนสูงสุดเนี่ยน่าจะอยู่จำกัดไว้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปด ล้านดองหรือประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทหรือ สี่หมื่น นั่นแหละนะครับตีไปกลมๆหรือ สี่หมื่น นะครับ ซึ่งเทียบเท่ากับอ่านะประมาณสูงสุดเนี่ยน่าจะจำกัดไว้ที่ สี่หมื่น บาทนะน่าจะไม่ใช่ หกหมื่น นะครับอ่ะอันนี้อันนี้ discuss กันได้นะอันนี้ผมลองไป search ดูเหมือนกันนะครับก็ประกันสังคมของเวียดนามมีการ หักมากกว่าของไทยนะเรามาดูกันนะครับค่าประกันสังคมค่าประกันสุขภาพค่าประกันว่างงานภายใต้กฎหมายประกันสังคมฉบับล่าสุดมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งมกราคมหกหนึ่งรัฐบาลเวียดนามกำหนดอัตราค่าประกันสังคมไว้ที่ ยี่สิบห้าจุดห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เงินเดือนลูกจ้างนะครับ โดยนายจ้างจะจ่าย สิบเจ็ดจุดห้า หูนายจ้างจ่ายเยอะมากนะครับ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และลูกจ้างเป็นคนจ่าย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะในขณะที่อัตราค่าประกันสุขภาพอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนลูกจ้างนะครับ นายจ้างจ่าย สามเปอร์เซ็นต์ มีค่าประกันสุขภาพแยกอีกต่างหากนะ และลูกจ้างจ่าย หนึ่งจุดห้า นอกจากนี้นะครับมีอัตราค่าประกันว่างงานไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนลูกจ้างโดยนายจ้างและลูกจ้างจ่ายเงินสมทบฝ่ายละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนลูกจ้างนะรวมกันแล้วนะครับ อ่ารวมกันแล้วก็หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะเดี๋ยวลองคิด เอา calculate มาคิดก่อนเลยนะว่ารวมแล้วจ่ายเท่าไหร่ เอาประกันสังคมเนี่ยรวมรวม ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ในส่วนของประกันสุขภาพ นะครับบวก สี่จุดห้า ของ เอ่อว่างงานบวกสองก็เป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะถูกหัก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่มันแบ่งไปอะนะครับของนายจ้างจริงนะครับหักเท่าไหร่นะเอ่อไม่ใช่นายจ้างเราหักนะครับแปดบวก หนึ่งจุดห้า บวกหนึ่งเราหัก สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเงินเดือนนะแล้วก็นอกนั้นนายจ้างจ่าย นะครับก็ถือว่าหักเยอะอยู่นะครับแน่นอนถ้าหักเยอะแล้ว วิถีชีวิตนะครับภาพรวมวิถีชีวิตในตอนบั้นปลายในตอนเกษียณดีมันก็น่าหักหรอกนะครับนะ ก็ลองดูจริงๆศึกษาเพื่อนบ้านบ้างก็ดีนะเป็นเป็นคำแนะนำที่ดีนะ นะครับให้แบบศึกษาเพื่อนบ้านเขาทำยังไงอะไรแบบไหนยังไงนะครับ ทำยังไงให้ประกันสังคมเราพัฒนาขึ้นอย่างยั่งยืนดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่แชร์ประสบการณ์กันเข้ามานะครับเป็นประสบการณ์ความคิดความเห็นที่น่าสนใจนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็สองไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็สามออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สามนะครับไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่นะครับเอ่อห้านะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หกนะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ด นะครับ ตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับ และเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับ และใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมาก เพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับ ใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับ หรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะ เขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย แล้วก็ไปทำไม่ดีนะ ทำให้มีปัญหาในภายหลัง เพราะนั้นระมัดระวังนะ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับ เพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับ จำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาด เพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับ เพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่น ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด เลขบัญชีธนาคาร ข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ บัตรเดบิตต่างๆ เพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆ เช่นรหัสผ่าน อันนี้ไม่ควรให้ โอ ที พี ไม่ควรให้ รหัส เอ ที เอ็ม ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ผ่าน หนึ่งสองหนึ่งสาม